สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BYD ที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างร้อนแรงในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ byd Sealion หก รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความกว้างขวางและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้น ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับดีไซน์ที่ดึงดูดทุกสายตา เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน byd Sealion หก มาพร้อมเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยว มีความเป็นสปอร์ตและทันสมัยฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเหลี่ยมมุมที่คมชัด ผสมผสานกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดและดีไซน์โฉบเฉี่ยว กันชนหน้ามีช่องดักลมขนาดใหญ่เพิ่มความดุดันและช่วยเรื่องแอโรไดนามิก ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่ไหลลื่น พร้อมมือจับประตูแบบซ่อนในตัวถังเพื่อความลู่ลม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ยี่สิบ นิ้วลวดลายสปอร์ตช่วยเพิ่มบุคลิกความพรีเมียม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกกว้างและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กันชนหลังดีไซน์บึกบึนและสปอยเลอร์บนหลังคาที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตอย่างลงตัว เข้ามาดูภายในกันบ้างภายในของ byd Sealion หก ออกแบบมาเน้นความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย แผงคอนโซลกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับระบบ Infotainment ล่าสุดของ BYD พร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังนาป้าคุณภาพสูงนุ่มสบายพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่ทั้งการเดินทางใกล้และไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางท่องเที่ยว ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก Dynaudio ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางระบบปรับอากาศเป็นแบบ สาม โซนแยกการควบคุมอุณหภูมิได้อิสระพร้อมฟิลเตอร์กรองอากาศระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมในเมือง ด้านสมรรถนะ byd Sealion หก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้พละกำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยแปด แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า วินาทีขับสนุกและตอบสนองทันใจแบตเตอรี่มีความจุประมาณ แปดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลสูงสุดราว ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี จะให้การเกาะถนนและความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกสภาพเส้นทาง ในด้านความปลอดภัย byd Sealion หก จัดเต็มกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ เอ ดี เอ เอส รุ่นล่าสุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้นมาก นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติและการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ เพื่อเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆให้กับรถได้ตลอดเวลา สำหรับราคาเปิดตัวของ BYD Sealion หก ในตลาดต่างประเทศคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไทยและอาจสูงสุดราว หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทในรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และอุปกรณ์เสริมเต็มพิกัด ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะการขับขี่และความปลอดภัยที่จัดเต็มก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่กำลังมองหา SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมในปี สองพันยี่สิบหก สรุปแล้ว BYD Sealion หก เป็น SUV ไฟฟ้าที่รวมเอาความสวยงามความล้ำและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวเหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวและคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ต และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไม BYD Sealion หก จึงกลายเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดอย่างไรกับรถรุ่นนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Wheel Wonder เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราครับ